สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะจ้าป้อและ เอฟ ซีทุกๆคนแม่ขอโทษเด้อจ้าเลขแม่บ่เข้างวดก่อนแม่ยังคิดหนัก <laughs> ปวดหัวเป็นหยังคือเลขบ่เข้า
<chuckles> ค่ะบ่เป็นหยังค่ะคุณแม่มีหลุดมีเข้าเนาะคุณแม่เนาะค่ะแก้ตัวใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ค่ะ แก่ตัวใหม่เนาะ เอฟ ซี เนาะสู้กันต่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็ถือเยอะดอกว่าหาใบงวดก่อนนี่ <laughs> นี่จ้า
อื มคุณแม่ได้ห้าใบโอ
เพราะว่าฟันมาถือลอตเตอรี่มันก็ถือกี่ดีอยู่จ้า
้ โอ้นี่เด้อท่านผู้ชมโอ้ยอาจจะแนมบ่เห็นเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อแต่ว่าคุณแม่เพิ่นถ่ายไว้อยู่นี่ๆๆเลขหกเจ็ดเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
เอ่อเลขที่คุณแม่ซื้อหกเจ็ดนี่เป็นเลขมาแต่ไสคุณแม่งวดว่างหั้น
เลขเลขพ่อจ้ะพ่อเพิ่นฝัน
โอ
แต่ว่าพ่อเพิ่น้ฝันแม่นเพิ่นบ่อยากบอกแม่ปานใดดอก
ได้มาตามในโค้งสุดท้ายเนาะท่านผู้ชมเนาะก็
ค่ะตอนสุดท้ายแม่ก็ฝันว่าได้แปดสองแต่ว่า
อืม
แม่นเอาลงแต่ทางโดมบ่ได้เอาขึ้นเทิง
โอ้ซื้อแต่ลุ่มบ่ได้ซื้อเทิง
ค่ะ จ้ะซื้อสามสามร้อยตัวพุ่นน่ะจ้ะ
ค่ะบาดนี้เป็นจั่งใดคุณแม่ในงวดนี้
วันนี้แม่ฝันว่าได้ไปจับบัตรจ้ะ
โอ้จับบัตรบัตรบัตรหยังน้อคุณแม่
บัตรอันนี้แหละจ้ะเนี่ย
โอ้จับรางวัลนี่ล่ะ
ค่ะ
โอ้จับลอตเตอรี่จับรางวัลนี่เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ แต่ว่าพ่อวันที่สิบเจ็ดแม่ไปจับบัตรยามคืนมาเขาฝันว่า อันเขาบอกแม่ว่าแม่สิได้บัตรแปดหนึ่งหนึ่งแปดจ้ะ
หนึ่งหนึ่งแปด
จ้ะแต่ว่าแม่ไปจับบัตรดีๆแม่คือได้บัตรหนึ่งหนึ่งแปดนะนะจ้ะมันหมายความว่าจังไดแม่ก็บ่ฮู้จักเนาะจ้ะเนาะ
อื มได้หนึ่งหนึ่งแปดคือในความฝันเลย
แม่นค่ะได้หนึ่งหนึ่งแปดคือในความฝัน
ค่ะ
วันนี้เขาก็เลยพาแม่ไปเฮ็ดต้นเงินอีกหกต้นจ้ะหกต้น
ผู้ใดผู้ใดคุณแม่พาไปเฮ็ดต้นเงิน
เด็กน้อยสองตัวนี่แหละจ้ะเด็กน้อย อันที่เป็นกุมารน้อยหัวจุกกับใส่ชุดทหารนี่แหละจ้ะกับผู้เฒ่าผู้หนึ่งจ้ะ
อื มชุดขาวกับชุดทหาร
จ้ะเพิ่นมาสามคนเด้อจ้ะงวดนี่งวดก่อนเพิ่นมาสี่จ้ะเด็กน้อยสอง
อื ม
ผู้เฒ่าผู้หนึ่งจ้ะงวดมากับผู้เฒ่าได้บ่ได้มากับพ่อกับแม่คือเก่าเด้อจ้ะ
ค่ะมากับผู้เฒ่า
มากับผู้เฒ่าผู้ชายจ้ะ
อืม
ผู้เฒ่าเฒ่าที่
มา มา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 นี่มาว่าจั่งใดคุณแม่พาเฮ็ดต้นเงินนี่หรือ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกว่าให้แม่เฮ็ดเฮ็ดต้นเงินไปวัดแม่ก็ได้เฮ็ดต้นเงิน แต่ว่าเพิ่นหันแห่แต่
โอ้
หน้าแม่พี่บ้านเลขที่สองสามหนึ่งขึ้นมาไว้บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปด
โอ้เฮ็
แม่ได้ว่าเป็นหยังมันคือตรงกันกับที่แม่ไปจับบัตรหั้นนะกับที่เขาบอกว่าไปจับบัตรมื้ออื่นนี่สิได้บัตรหนึ่งหนึ่งแปดแม่ไปจับแม่ก็ได้ได้หนึ่งหนึ่งแปดดีๆน่ะนะ
ค่ะ
ในความฝันน่ะนะแต่แต่ว่าไปถ้าไปจับน่ะมันเป็นเรื่องจริงหั้นนะค่ะจะบอกจักจักสิหมายความว่าจังไดแม่ก็บ่ฮู้เนาะ
ค่ะ อื ม เป็นตัวเลขที่ตรงกันเลย
แม่นค่ะบ้านเลขที่แม่ก็หนึ่งหนึ่งแปดไปจับบัตรก็หนึ่งหนึ่งแปดฝันไว้แต่ยังมื้อคืนก็หนึ่งหนึ่งแปดนะจ๊ะแม่ฝันประมาณตีสี่จ้ะตีสี่กว่าๆตีสี่สามสิบนี่แหละจ้ะสามสิบนาที
อื ม ประมาณตีสี่ โอ้ค่ะๆๆตีสี่สามสิบนาทีเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ ค่ะ บัดนี้เด็กน้อยใส่ชุดทหาร มันก็เลยบอกเด็กแม่ว่า แปดสามข้างล่างจ้ะตรงตรงๆมันว่าบ่ให้กลับเด้
แปดสามแปดสาม ข้างล่าง
แม่น
บ่ต้องกลับเลย
แม่น
ค่ะ
แต่แต่ว่าแม่ก็สิกันไว้ได้แม่ย่านมันเป็นคือจังเก่าสองเที่ยวก่อน แม่สิกันไว้ให้มันเป็นเก่าสามกับเจ็ดสามนะจ้ะ
ค่ะ อื
เพราะว่าแม่สิลาดไปใหายนะ
ม ซื้อขึ้นไว้เนาะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่สิเอาขึ้นเอาลงไว้นี่นี่ขึ้นที่แรกผ่านไปเนาะจ้ะเนาะ
นี่คือจั่ง คือจั่งเพิ่นบอก แปดสาม เราก็สิซื้อ แปดสี่ ขึ้นไว้
แปดสี่แม่บ่เอาแม่สิตัดออก เพราะว่าแม่สิเอาเก้าสามกับเจ็ดสามนะจ๊ะเพราะว่าแม่
ตัดออก อืมแปดสาม เก้าสาม
แม่นค่ะ เพราะว่าแม่คิดว่าเพิ่นบอกแปดสามจังไดก็สามอยู่ถ่ายนะจ๊ะ
อื ม ค่ะ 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 บาดนี้คือตัวเลขที่คุณแม่ฝันนี่ ย้ำให้ เอฟ ซี ฟังแหน่ว่ามีตัวใดแหน่
มีหนึ่งหนึ่งแปดจ้ะตรงกันสามหม่องจ้ะคือไปจับบัตรกับบัตรเลขที่แม่ก็หนึ่งหนึ่งแปดจ้ะกับตอนฝันยังคืนก็หนึ่งหนึ่งแปดจ้ะ
อืม
เอฟ ซี
ค่ะ
บัดนี้เขามาบอกตัวเด็กแม่เขาว่าแปดสามล่างตรงๆบ่ให้กลับจ้ะแต่ว่าแม่ก็ขอกันไว้ว่า
อืม เก้าสาม
แปดสามให้ขึ้นเก้าสาม
โอ
กับเจ็ด้สามนะจ้ะ
ค่ะค่ะ
ขึ้นเด็กที่ผ่านไปเนาะจ้ะ
ค่ะ
บัดนี้มาแม่ฝันยังก็เว้นเด้อบัดนี้แม่บ่ได้ฝันยังก็คืนนะบัดนี้
โอ้บาดนี้ฝันกลางวัน อาค่ะ
แม่ค่ะแม่นอนเด่นประมาณบ่ายสามกว่าๆนี่แหละจ้ะ
คุณแม่ ค่ะ
วันที่สิบแปด
ค่ะ
แม่นอนเด่นอยู่ใต้ห่มตะกบนั่นแหละจ้ะแต่ว่าเขาก็เคยมาบอก
ค่ะ
คือจังมือห้วยลาห้วยหยังสิออก
อื
เขาก็เอิ่นใส่ว่าเด็กสิออกตัวหันตัวนี้เด้อยังไม่แดงมามันก็ออกอีดีนะจ๊ะ
ม โอ้ค่ะค่ะ
มันมันเป็นลักษณะแนวนี้นะจ๊ะแต่ว่าแม่บ่ได้เห็นตัวหรอกแต่ว่าแม่คิดว่าเด็กหน่อยหัวจุกเสียงมันนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมันมันว่ามันได้เอิ่นบอกเด็กแม่ว่า ให้ซื้อห้าแปดหกเป็นข้างบนเด้อมันว่าจังซี่
ห้าแปดหก
ได้ยิน แม่น
อื
แม่ก็ได้ยินเสียงว่าจังซี่ละจ้ะ
ม ค่ะ ตัวเดียวเลยบ่คุณแม่
บัดนี้มันก็ได้มาบอกว่าตอนมันสิหนี้มันก็ได้บอกว่าเลขล่างห้าเก้าซื้อเอาแล้วเขาว่าจังซี่เด็กหน่อยตัวนี้
โอ้ เลขล่าง ห้าเก้า เลขบน
แม่น
ห้าแปดหก
แม่นค่ะค่ะแม่นคือจังมือหวยเราแม่มั่นใจอยู่ว่ามันสิออกดีๆเพราะว่าแม่ฝันจังซี่มันก็ออกเด้อนะจ๊ะแม่ฝันยังก็เว้นนี่มัน
อืม อื ม ค่ะค่ะ
ฝันได้เป็นเงินโลดนะจ๊ะแต่ว่าเด็กไทยนี่จังสิเป็นจังไดแม่ก็บ่ฮู้เนาะจักมันสิถือบ่ถือแม่ก็บ่ได้การันตีว่าเด็กแม่สิเข้าหรือจังไดดอกจ้ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อันเนี้ย ฝันที่ว่าเด็กน้อยมาบอกนี่ ผีกุมารเด็กน้อยมาบอกนี่ ฝันวันที่เท่าใดเกาะคุณแม่
อัน ตอนนี้ก็เว้นบ่ค่ะ
ค่ะ ตอนกลางวันนี่ล่ะค่ะ
วันที่สิบแปดจ้ะ
วันที่ สิบแปด เนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะประมาณบ่ายสามกว่าๆนี่แหละจ้ะเพราะว่าแม่สอบแบบว่าแม่นอนเด่นแม่ก็อยากรับจังซี่นะ
อ๋อ อื
คือมือห้วยลาห้วยหยังสิแม่สิคันเขาสิให้แม่สิอยากเป็นอยากนอนอยากนอนช่วงนึงมันก็แวบเข้ามาโดดจังซี่นะ
มค่ะ อ๋อ แวบเข้ามาแวบเข้ามาเลย
แม่นแม่นค่ะ แต่ว่าแม่ก็ได้ลอตเตอรี่นี่ละจ้ะไว้ห้าเก้ากับแปดสามนี่ละจ้ะแม่มั่นใจอยู่
อ๋อ อ๋อห้าเก้าแปดสาม
แม่น
ค่ะท่านผู้ชม เป็นตัวเลขของคุณแม่พักเนาะค่ะ
จ้ะ
ห้าเก้าแปดสาม
แต่ว่าอัน มาคืนวันพระบัดนี้คืนวันที่ยี่สิบสี่
ค่ะ
ตอนนี้ก็เว้นผ่านไปแล้วเนาะจ้ะ
ค่ะ
มีเด็กน้อยสองคนมันแบกปืน เอ็ม สิบหก มันยิงกับมับแม่นี่หงายทวนลงสิแม่หัน
อื ม
มันว่าแม่ซัวแท้บอกเด็กก็บ่ก็เอาบ่เป็นมันว่าจั่งซี้
อ
<laughs> ในความฝันืในความฝันแม่เนาะ
ม ค่ะ
แม่ก็ได้ล้มทวนลงบัดนี้พ่อใหญ่ก็ได้เสียแม่ไปโรงพยาบาลแต่ว่าเขาขึ้นทะเบียนรถเก้าศูนย์หกหกกันนะจ๊ะ
โอ้ ทะเบียนรถนี่ เก้าศูนย์หกหก
แม่นค่ะ
ค่ะ
จักมันสิเป็นหยังไงจักสิถือบ่ถือแม่ก็บ่จักหั้นนะค่ะเอฟ
ปืนนี่ก็เป็น
ซี
แปด แล้วเดะคุณแม่
อันแม่ก็ได้แปลไปแปดหานี่แหละจ้ะเพราะว่าแม่เคยถือถ้าฝันเห็นปืนลักษณะเนี่ยแม่สิถือเลขแปดห้าห้าแปดดูจ้ะ
ค่ะ ค่ะ แปดห้าห้าแปดอืมโอ้ย
แต่ว่ามันคือออกเลขลาวก่อนเนี่ยเมื่อวานนี้ <laughs> เขาเจ้าก็
ค่ะบ่เป็นหยังคุณแม่
เอาเงินไปแล้วจ้ะเมื่อวานนี้
ค่ะๆ
ห้าแปดกับศูนย์ห้าแม่บอกเพิ่น
อื ม มันออกเลขลาวไปแล้วเนาะค่ะเนาะก็
ค่ะ ค่ะออกตรงๆเลย
บ่เป็นหยังเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
นี่ล่ะงวด
แต่ว่ามันสิบ่มาไทยเฮาอยู่บ่แม่ว่ายามใดก็สิพลาดพลาดมันก็บ่ไหวได้นี่แม่อยากเป็นอยากซุ้มสู่ทีมได้แล้วนี่
ค่ะๆ ๆๆ <laughs> อ้าว บ่เป็นหยังคุณแม่
แต่ว่าแม่ก็
งวดนี้ล่ะ
แม่ก็ว่าซื่อๆดอกว่าเฮ็ดเพิ่นบ่ได้ดอกเพราะว่ามันก็เคยได้เงินได้คำย้อนสูตรเพิ่นอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ ก็พึ่งผิดพลาด สอง งวดเนาะคุณแม่ก็บ่เป็นหยังดอกคุณแม่
แม่นค่ะปวดหัวนะค่ะ ผู้คำนวณเด็กผู้ฝันก็ได้ใส่แต่เก่าแต่ดังฝันเก่าสองดังก็คือเก่าสองดัง
อืม บาดนี้คลาดเคลื่อน
แต่ว่ามันเก่าสองดังอยู่ได้เด้อ เอฟ ซี มันเป็นเด็กลาวแน่ค่ะมื้อนั้นเขาก็แก้มือได้เขาได้เอาสองเก่าดังนะค่ะค่ะมันบ่เป็นไทย้
อื ม ค่ะๆๆ โอ ค่ะ ท่านผู้ชม
ขอโทษได้หลายเด้อเอฟ
ค่ะค่ะ
ซีเอ้ย มันเข้าแต่เลขลาวเบิดสุโตเนาะจ้ะหนึ่งหกหนึ่งสี่สองเก่าเข้าเลขลาวเบิด
ๆ ๆ ค่ะ อื ม อ่า ฝันว่าเด็กน้อยเอาปืนมายิงขมับนี่ คือในวันที่ ยี่สิบสี่
แม่นค่ะ
มื้อวานมื้อก่อนเนาะคุณแม่เนาะอืม
แม่นค่ะ แม่จนปวดหัวบ่ทันได้เซาอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> อยากกินยาพาราอยู่
อ๋อค่ะ
มันมันเป็นคือเรื่องจริงหั้นนะจ้ะจะบ่จักสิว่าจั่งใด
อืม ค่ะ อ้าว ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะคุณแม่ งวดนี้ล่ะไฟล้างตาเนาะคุณแม่เนาะ
<laughs> แม่แม่ก็ย้านอยู่จ้ะเพราะว่าเด็กออกหวยสัญจรนี่
ค่ะ อื
ย้านเติบอยู่ค่ะเอฟ
ม
ซี จักสิเข้าบ่เข้า
ค่ะๆ
คันบ่เข้าหรือจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ เอฟ ซี เด้องวดหน้าสู้กันใหม่เด้อค่ะเฮา
ค่ะค่ะ ๆ เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะแบ่งปันแนวทางเอฟ
จ้าจ้าเป็นแนวทาง
ซี ก็ดีใจหลายแล้วล่ะคุณแม่
จ้า
เบิ่งให้เพิ่นเบิ่ง
ถือผิดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เอฟ ซี เพราะว่ามันงวดนี้แม่ก็ย้านอยู่แม่ว่าสิบ่อยากออกพุ่นน่ะเพิ่นมาแม่ก็ได้ออกนะ
ค่ะ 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 ๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่พักหลาย ๆ เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แนวทางให้ เอฟ ซี คือเก่าเนาะค่ะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจั่งใดก็ไปเบิ่งตัวเลขของคุณแม่พักท้ายคลิปค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณแม่พักเนาะค่ะเนาะ หนึ่งหนึ่งแปด แปดสาม แปดห้า เก้าสาม ห้าแปดหก ห้าเก้า เนาะค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขและก็แนวทางของคุณแม่พักค่ะที่เพิ่นมีเรื่องราวความฝันมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะพิจารณาเอาสำหรับตัวเลขและก็แนวทางของคุณแม่พักค่ะที่เพิ่นมีเรื่องราวความฝันมาเว้าสู่ฟังแล้วก็ตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชมผิดพลาดแนวใดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้กาสิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคดีกับตัวเลขของคุณแม่พักค่ะหนึ่งแปด หนึ่ง หนึ่งแปด แปดสาม แปดห้า เก้าสาม ห้าแปดหก ห้าเก้า ค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชม ไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ